สุพีทัศน์สวัสดีคร
แล้วคุณหายไปไหนคุณหายัไปไหน
บ
อ๋อผม
หลังเลิก งานนะครับพี่น้องเนาะ
คุณหายเอา
หลังเลิกงานแล้ว
ครับผม
ครับนี่
คุณหายไปไหนทั้ง
ประมาณนี้เอาเสียง
วันเลย
ผู้ใดบอกกันแวบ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 อยู่ท่านี่
เดี๋ยวให้
เอาไปไหนมาไปไหนมาเนี่ย
เอาใส่เสียอยู่บนยี่นี่ก็ได้ยี่นี่ก็ได้เอา
เอา ครับผม
สวัสดีครับผู้ใหญ่ลีสวัสดีครับผู้ใหญ่ลี
มองดู
สวัสดีครับ
บารมีผู้ใหญ่ลีต้องคุ้มครองผมนะครับผม
ครับไม่มาสื่อเสียมัน
ครับ
โอเค
อ๋อซื้อ
ผม
ขอบคุณมากผู้ใหญ่ลี
เสียอยู่
นามิกครับ
ข้างหน้าอยู่ครับหนามิกเสียง
นามิกเด้อ
บอส
อยู่หนามิกเสียงเลยครับ
นามิกแม่นามิกเสียง
ปามนาดมาดิของปามนาด
ตามหน้าตามหน้าครับ
บอสครับผมสวัสดีครับบอสไม่เจอหน้าเลย
เออ
ไม่เจอหน้าเพราะว่าผมโควิดรอบสองหรือเปล่าไม่รู้
เอา
ครับผม
ขับมาแต่ใส่อีนั่นดีเลย
เออ
ผมมาจากสมุทรสาครครับสวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับ
มาให้กำลังใจครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็เข้าใจความรู้สึกว่า
อ๋อ
เออ
ครับ
มันอาจสิดังเกินไปเจ้าหน้าที่เขากะเลยแบบว่าให้แบบว่าลดเสียงลง
ครับ
ครับ
ผมก็เข้าใจ
อ๋อครับครับ
แฟนคลับทุกคนผมก็
เออ
อยากให้ขอร้องก็คือแบบว่าเข้าใจว่ามื้อนี้เครื่องเสียงเขาอาจจะ ดังเต็มที่
โอ้สุดยอดเลยครับ
แต่ว่าบริเวณรอบนอกนี่เขาอาจจะ
อืม
ทนเสียงเขาบ่ได้
ครับ
คนเขาทำมาหากินก็คือเข้ามาเสียงมันอาจจะดังเกินไปนะครับ
ครับอันนั้นไม่ยังกัน
ให้กำลังใจนะครับสู้ๆนะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับอันนั้นไม่ยังมาขอไว้ยังกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากให้กำลังใจได้มาเล่น
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับ
แถวนี้
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
โอ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่มากครับ
้ไข่ครับครับ
ครับ
ฝากอันนี้ช่องพญลี่เด้อฝากช่องพญลี่
ผู้ใหญ่ลีเดินทางปลอดภัยนะครับ
ช่องพญาลีลำเพลิน OFFiCIAL ฝากช่องหน่อยครับ
อ๋อช่องผู้ใหญ่ลีโอ้โหผมดูคลิปนั้นนะ
เอาไปน้อง
ขึ้น 40,000 กว่า
มือได้พอกัน
ช่องผู้ใหญ่ลี
ครับ
top สุด top 10 เลยนะช่องผู้ใหญ่ลีนะ
ขอบคุณมากครับ
ของผมคลิปสุดท้ายเนี่ย
บอกอายุหลายอย่างหลายแนวเดี๋ยวจังว่ากันโอกาสหน้า
3,000 กว่าเอง
ครับ
เสียงไม่ดังแฟนคลับ FC เขาบอกเดี๋ยวผมจะมาหาซื้อไมค์ครับ
ได้น้องโอเค
ครับ
ผมหาซื้อไมค์ให้ได้
ตอนหัวค่ำเอา
บอสครับ
ไป
สวัสดีครับบอสครับผม
ว่าไง
คุณหายไปทั้งวันเห็นคุณไปตีกอล์ฟคนเดียวคุณมีความสุข
ไม่มีความสุขเกือบตายเหมือนกันบอส
คุณลืม ตั้งแต่มีคนติดตามมา 8,000 9,000 จะเป็นหมื่นแล้วคุณทิ้ง
อ่า
โอ
อ่
ผมเลย
้
า
ขอบคุณ FC แฟนคลับครับเมตตาป๋ามดเถอะเพราะว่าป๋ามดทำด้วยใจรักบอสด้วย
อ่า อ่า ใช่
ความจริงใจบอส
รักบอสด้วยความจริงใจอีกแล้วจริงมีอะไรพิสูจน์
ครับผม ไม่ต้องมีอะไรพิสูจน์ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรไม่ดีขอผมโดนก่อนบอสไม่ต้องโดนแล้วกันให้บอสปลอดภัย
อ่า เรา
โอ้โห
โอ้ย
โอ้สบายสบายหัวใจ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
บอส
เลยเหรอ
ขออนุญาตนวดขานิดไหม
โอ้เดี๋ยว
ขอบคุณบอสมากที่ให้สู่สายใยร้องเพลงก่อนน้องแน่นๆไม่เคยลืม
มันไปตามระบบมันไปตาม
ครับผมครับผม
มันก็บอกแล้วมันแล้วแต่
สู่สายใยเขาพูดไม่ค่อยเป็นเขาโอเคได้รับบุญบารมีจากบอสก็ถือสุดยอดฝากสู่สายใยในอ้อมอกอ้อมใจนะครับบอสครับ
โอ้ โหคนติดตามเยอะเลยนี่คนต้นอะไรนี่
ก็นิดหน่อยครับคลิปหลังเสียง้
โอ
ไม่ดัง
9,000 กว่าแล้ว
แฟนคลับเขาคอมเมนต์มาว่าซื้อไมค์เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมซื้อไมค์
โอ้
ต้องไปซื้อไมค์เพราะว่าเดี๋ยว
โอ้ เดี๋ยวใหญ่ๆเพิ่งซื้อหาเงินก่อน
ไม่มันมีตังค์แล้ว
ให้เงินได้เงินจาก YouTube ก่อนค่อย
เขาได้มาแล้วเขาได้มานิดหน่อยแล้วซื้อได้เพราะว่า เขาจะรำคาญเสียงผมเพราะผมไม่ดังเสียงไม่ค่อยดังผมต้องซื้อไงเพื่อองค์กรของบอสไง แต่บอสครับ
ฮะ
บอสครับ
น่
ถอดเสื้อนี่ผมการันตีได้เลยบอสเซ็กซี่มากเลยครับ
น่เอาอีกแล้วโอ้อย่างนี้ดิจะหันมาตอนนี้โอ้ย
โอ้สุดยอด ไม่โอ้โห
นี่ก็ได้
เอาไปได้หันไปหัน
สุดยอดเลย บอกฮะ
เออ
เนื้อตัวบอสนี่เหมือนกับโอ้โห
เออ มัน
บอกให้ขาว
นิ่ม
ขาวแล้วก็โอ้โหนิ่มมากเลยบอสเดี๋ยวผมจะพูดมากเกินไปผมขออนุญาตไปที่รถนะ
นิ่มไหมนิ่มไหม
ผมให้สายยายขับผมจะนอนผมกลัวโควิดรอบสอง
ปะ
ถ้าพรุ่งนี้ผมยังไอมาไม่ได้
นี่เลยคุณกลัวแล้วคุณมานั่งใกล้กับผมเนี่ยคุณ
นี่เออเอา
ไม่มันยัง
ยิ่งจะพ่นพิษใส่ผมแล้วนี่
เอาเอา เอาเอา
ไม่
นี่เลยเป็นห่วงผมอ่ะ
บอสเป็นห่วงที่สุดนะก็อยากอยู่ใกล้ชิดนะแต่ยังไม่ไอยังไม่อะไรบอสนะกลัวพรุ่งนี้ก่อนเข้างานตอนบ่ายผมสวอปก่อนก็ได้บอส
เออ
อื
สบายใจได้
ม
ทำให้บอสปลอดภัยผมเป็นไรช่างมันไม่เป็นไรบอส
โอ้โห
กราบสวัสดี
อ่า
สวัสดีครับ
ช่องผู้ใหญ่ลีครับ
ครับผม
เลื่อนไหลมาทางช่องผมบ้างนะครับแฟนคลับของผู้ใหญ่ลีเพราะผมยังไม่ถึงหมื่นเลย
ครับพี่น้อง
ยังเล็กน้อยอยู่ครับผม
ฝากช่องป๋ามดอยู่เง่า
ครับผมครับผม
ลำเพื่อน Official ให้พี่น้องเด้อ
ครับผมครับผมกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
คน เอา
ผู้ใหญ่ลีนะ
ครับ
ช่องผมนะยังเล็กน้อยอยู่แต่ช่องผู้ใหญ่ลีเนี่ยโอ้โหอย่างเราวิ่ง
ครับ ครับ ครับ
100 เมตรนี่สุดยอดเร็วมาก
เดี๋ยวผมถามป๋ามดแป๊บหนึ่ง
ครับผม
ขอถามหน่อยตอนหัวค่ำอ่ะสู่สายใยตามหาว่าป๋ามดไปไหนผมบอกว่าป๋ามดไปหาซื้อไม้ขี่มอไซค์วินไปแล้วแม่นบ่
ครับ โอ้ ครับผมใช่ใช่แมนแมนแมนแล้วก็ไม่มีฮะมันมีแต่ไมค์หูฟังแต่ไมค์ไอแบบบอสอ่ะแต่ของบอสผม้ก็ไม่ไหว
ได้บ่ เออ โอ
8,000 9,000 พูดไม่ไหว
โอ้
เอาเล็กๆน้อยๆดีกว่าเอาพอไปได้
เออเอา ค่อยๆไปกันเกิน
แล้วค่อยๆไปกราบบอสครับวันนี้ขอให้บอสนอนหลับฝันดีนะครับผม
โอ
ครับผ้มแฟนคลับ FC บอสตอนนี้เป็นซุปตาแล้วผมยอมรับว่าโอ้โหแต่เที่ยวคืนนี้ผมขอประกบหลังนะครับให้แฟนคลับ FC ได้เห็นหน้าผมสักนิดก็ยังดี ขออนุญาตบอสนะครับผม
เออ
ก็เพลงสุดท้ายใส่เสื้อดำกางเกงดำ
เพลงสุดท้ายนะ
สุดท้าย
backstage ไงหรือเสื้อดำ
เสื้อดำ
ต้องเสื้อดำเหมือนพ่อยีรีเห็นไหมนี่
ครับ
มันนี่คือเขาเรียกว่า backstage ต้อง
ทำแล้วผมเริ่มแล้วรองเท้าดำเสื้อดำ
ครับผมแล้วบอสอยาก
เป็นแบบกาดแบบเต็มรูปแบบแล้ว
ยืดผมทั้งตัวเองนะ เสื้อดำเนี่ยของบอส
ได้เดี๋ยวให้ฟรีเลย
อ่ะพรุ่งนี้นะบอส
อืม
ใช่
ผมตัวเดียวเกงยีนดำผมมี
คุณเอาไปมันชุดขาวใช่ไหมเสื้อขาว
เสื้อขาวผมได้แล้วแต่ดำผมยังไม่ได้
เอามันต้องชุดดำ
โอ้กราบขอบคุณบอสอย่างสูงมากให้บอส ดังซุปตาขอให้ยอดวิวนี้ไม่ต่ำกว่า20 ล้าน
สาธุ
โอเคครับบอสสวัสดีครับช่องใหญ่ดีขอความเมตตาดูช่องผมบ้างนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบอสโชคดีครับ
ครับผม ครับผมฝากครับผมครับครับครับโอ้ยสุดยอดครับป๋ามดอยู่ยาวครับพี่น้องไปแล้ว แล้วก็มีภารกิจ
ผู้ใหญ่ดี
ครับผม
ก่อนจะอยู่ยาวบอสบอกว่าต้องอยู่ให้ได้ก่อน
<laughs> ก็จะอยู่ยาว
ดูนี่นะผมมาดูอยู่ยาวถูถุงถึงอะไรต้องทำทุกอย่างอ่ะ
โอ้เพิ่นอาจจะอยู่ยาวว่ายาวเบิ่งพี่น้องสัมภาระสัม
โอเคสามระครับผม
ปานสิไปนอนหน้าครับ
ครับผม
เอา
ขอโชคดีครับเดินทางปลอดภัยนอนหลับฝันดีครับบอส
ขอบคุณป๋ามดขอบคุณมากครับครับผม
ขออนุญาตติดดูครับ
ครับ ครับนี่บรรยากาศหลังเวทีหลังจากที่เฮาเลิก ทำการแสดงแล้ว นะครับอยู่ที่สนาม อัศวิน หนองแขมนะครับตลาดอัศวินเนาะครับ พูดถึงแล้วก็โอ้ยมันนี่เนาะเครื่องเสียงเฮาไหมมันสุดยอดเลยครับพี่น้อง ดังดีบักคัก ดังดีอีหลีพี่น้องก็มาหลายหลายครับพี่น้อง มา จนแน่นวิกเนาะครับวิกใหญ่ๆเนาะครับพี่น้องยาวๆเต็มล้นไปหมดเนาะครับ แต่ด้วยความ นั่นแล้วเนาะครับเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่น ให้เล่นบ่ถึง6 ทุ่มเนาะครับเสียดายครับพี่น้องพี่น้อง พี่น้องแต่พี่น้องเสียดายเนาะครับเฮาก็เสียดายกันก็ เฮ็ดจังใดได้เนาะครับเนาะเฮาก็เฮ็ดไปตามปฏิบัติหน้าที่บ้านเมืองไปเนาะครับ ในเมื่อเพิ่นมาให้เฮาเซาเฮาก็ได้เซาแต่ว่าพี่น้องก็ เอาใจซอยครับพี่น้องที่มาเบิ่งนี่ก็บ่มีหยังนะครับบ่โวยวายบ่หยังพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยดีกันดีครับเพิ่นเข้าอกเข้าใจแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิตามไปพุ่น ตามไปนวนคร มื้ออื่นนวนครนะพี่น้องเด้อ ผมว่าบ่6 ทุ่มก็ตี 1เนาะครับพี่น้อง ที่นวนคร เพราะว่าอยู่แถวนั้นมันเป็นเกณฑ์อยู่หั่น แล้วก็เป็นสนามดีที่สุดแล้วก็เป็นสนามที่เปิดแล้วก็เป็นสนามที่จะเปิดไอ้
ครับ
เครื่องเสียงได้เลยที่นวนครพวกนี้ป๋ามดเราไม่เหมือนที่นี่นะนวนครสนามใหญ่นะ
ครับผม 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 ครับ ครับผม
สนามใหญ่แล้วก็เครื่องเสียงนี่จะปล่อยได้เต็มที่
ครับ ครับผู้ใหญ่ดีขับรถดีๆนะครับ
ครับผม
ให้ทุกตาเขาปลอดภัยนอนหลับ
ครับ ครับผม
ครับผมครับ
ผมก็ผม
ช่องวันนี้กราบขอบคุณช่องผู้ใหญ่ลีอย่างสูงครับที่ให้ผมมาเข้าช่อง
นะ ครับ ครับ
แล้วก็อย่าลืมป๋ามดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอให้ทุกคนโชคดีช่องผู้ใหญ่ลีขอให้
ครับผม
มีความสุขตลอดไปครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
พูดเพราะเลยนะ
พูดเพราะป๋ามดนะครับ ครับป๋ามดเล่าก็ มาอยู่ยาวอยู่ยาวนะห้องนะเรารักองค์กรเนาะ เราสมเราได้ตั้งใจมาอยู่อยู่ดอก ครับพี่น้องก็คือมืออื่นเนาะครับ มืออื่นก็ อยู่นวนคร เริ่มตั้งแต่พุ่นละ6 โมง 1 ทุ่มพี่น้องไปเลยไปครับไปตั้งหัวค่ำสนามดีพี่น้องผู้เคยไปก็ฮู้ดีเนาะครับสนามนวนครเนาะ กว้างใหญ่ แล้วก็อัดเสียงได้เต็มที่ เนาะครับเอาตามไปพุ่นละทางนวนครพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นไปให้กำลังใจมื้อวันเสาร์จ่อยมื้ออื่น ไปให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาให้กำลังใจ ลูกๆหลานๆให้กำลังใจทีมงานเนาะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องก็ขอกราบประทานอภัยเนาะครับ FC แฟนคลับด้วยความเคารพอย่างสูงเพราะว่า ด้วยเหตุเนาะครับด้วยเหตุ ที่เล่นบ่ได้6 ทุ่ม ก็เพราะเนาะครับเจ้าหน้าที่เพิ่น มาสั่งให้เซาเนาะครับเนาะแต่ว่าในใจเฮานี่โอ้ย ฟังแต่ว่าแต่ให้ลดเสียงกับ สิ บ่นั่นแหละเนาะครับเนาะคือนำพี่น้องพี่น้องกำลังสิให้กำลังลังมา เครื่องเสียงวันนี้ก็ดังดีดีดังเอาว่าอัดได้เต็มที่ส่งหัวค่ำเนาะ อัดได้คราวเดียว พี่น้องก็มาบอก ทางเจ้าหน้าที่ว่าเพิ่นให้ลดเสียงเนาะครับนี่หลังเวทีครับพี่น้องนี่ ทีมงานต่อไปเป็นหน้าที่ของคอนวอยเนาะครับเป็นหน้าที่ของคอนวอย ก็จะได้เก็บสิ่งเก็บของ เก็บสิ่งเก็บของ เอาขอให้กำลังใจไปยังคอนวอยนะครับทีมงานเฮาสู้ๆครับพี่น้องไปด้วยกันพรุ่งนี้เจอกันที่นวนครนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับเอาไปไงบอลชัยไปแล้วบ่
ครับพ่อครับ
อ้าวเป็นยังไงสนุกบ่ม่วนบ่
โอ้ยสุดยอดความม่วนครับผมทั้งมวลทั้งเมยทั้งมั่นครับ
สุดยอดความม่วนเอามืออื่นอัดเต็มที่แล้วมืออื่นน่ะเครื่องเสียงก็สิอัดเต็มที่เด้
เต็มที่เลยพ่อ โอ้ยจัดไปมือเลิก
นวนครมันบ่คืออยู่นี่เด้
เออครับ
สถานที่กว้างแล้วก็เล่นเวลาได้ยาวแล้วก็เปิดเสียงได้เต็มที่
ครับผมเต็มที่แล้วเนาะพ่อเนาะมือเนาะ
เอาเป็นกำลังใจ ฮะ
มื้อนี้ก็ แบบบ่เต็มที่เพราะใดเทั้งเครื่องเสียงเทั้งตำรวจก็มาคุ้มครับ
บ่เต็มบ่เต็ม นั่นละเพิ่นมาคุ้มก็เลย
โอเคครับพี่น้อง
ครับ
มื้ออื่นนะครับนวนครนะครับซอยใดครับ
เอา นวนครเลยหลังปั๊มปตท
นวนครเลยนะครับ พี่น้องครับผมมื้ออื่น
หลังปั๊มปตทสนามเดิม
นะครับ จัดเต็มเครื่องเสียง
แมน
หมอลำนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเสด็จแน่นอนครับพี่น้องครับผมมื้ออื่นพอกัน
ครับผม ครับ เอา
นะครับ
ครับผมเอาว่าเลยใช่
การันตีโดยพ่อลีนะครับ <laughs> ครับผม
ครับผมเอาไอ้ลีแน่นอนอยู่แล้วครับพี่น้องเอาขอบคุณครับ
แต่อาจจะเลิกเดี๋ยวก็สู้มือมันมามื่น
ฮะ
ประมาณตี 1ป่ะ
ก็ประมาณครับประมาณนั่นแหละประมาณนั่นละ
ประมาณเนาะ โอเคครับผมพี่น้องครับ
โอเคครับ เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ขอกราบขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สนิทก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ